This is madness. No, this is Sparta. ว่าแต่เอ๊ะ สปาร์ตาเขารบกับใครนะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าแทบทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่าสปาร์ตาจากภาพยนตร์เรื่อง 300 นะคะ แล้วเราก็อาจจะเคยดูหรืออาจจะไม่เคยดูอะแต่เมื่อเวลาผ่านเลยไปแสนนาน สิ่งที่เราจำได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ นอกจากมีมแบบประมาณว่าพระเอกทำหน้า หรือว่าคนถีบกันตกหน้าผาปิ้วๆ ก็คือประมาณว่าภาคนรกหรืออะไรต่างๆ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์ 300 เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะ อยากรู้กันไหมว่าสรุปแล้วสปาร์ตานี่เขาเป็นใครกันแน่เขารบกับใคร แล้วเขามี 300 คนจริงหรือเปล่า วันนี้วิวก็เลยเอาเหตุการณ์จริงๆ แบบที่เขามีบันทึกในประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์เนี้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย พูดถึงสปาร์ตานะคะ ภาพที่ชัดที่สุดในหัวของทุกคนเลย ไม่ใช่มีทุกคนเอาแบบประวัติศาสตร์เนี่ยนะ มันก็ต้องเป็นภาพของนักรบใช่ไหมคะ เพราะว่าสปาร์ตาเนี่ยนะคะเป็นนักรบที่เก่งกาจแล้วเก่งกาจจริงๆค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือสมัยกรีกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กันเป็นแบบประเทศกรีกนึกออกไหมแต่ว่าพวกชาวกรีกทั้งหลายเนี่ยนะคะเขาอยู่กันเป็นนครรัฐค่ะ นครรัฐนั้นนครรัฐนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองของตัวเองนะ เอเทนอะไรก็ว่ากันไป และสปาร์ตาก็เป็นหนึ่งในนครรัฐนั้นนะคะ ซึ่งในบรรดานครรัฐทั้งหลายของกรีกเนี่ยคนที่เด่นที่สุดด้านการรบก็ต้องเป็นสปาร์ตานี่แหละ และถามว่าสปาร์ตารบกับใครบอกเลยว่ารบกับหลายคนมาก รบกันแบบรบกระจายนะคะ รบกับเอเธนก็เคย อย่างในสงครามแบบ Peloponnesian War ที่เอเธนรบกับสปาร์ตาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดสำคัญในอารยธรรมกรีกที่วิวเคยเล่าไปในคลิปนู้นเลยนะ อย่างไรก็ตามค่ะ สงครามครั้งนั้นน่ะไม่ใช่เหตุการณ์ในเรื่อง 300 นะคะ เหตุการณ์ในเรื่อง 300 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้านั้นในช่วงเวลาของ Greco-Persian War หรือว่าสงครามระหว่างกรีกกับเปอร์เซียนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครพอจำพล็อตหนังได้นะคะ ในหนังเนี่ยมันก็คือกษัตริย์ Leonidas ของสปาร์ตายกทัพของสปาร์ตาแค่ 300 คนไปสู้กับกองทัพเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ว่าแต่ในประวัติศาสตร์เนี่ยคน 300 คนมันไปสู้กับคนเป็นแสนจริงหรือเปล่า เรามาฟังกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสงครามใดๆเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดวันเดียวจบค่ะ ดังนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เหตุการณ์ในเรื่อง 300 เนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวมากๆใน Greco-Persian War ที่แสนจะยิ่งใหญ่และแบบเปลี่ยนประวัติศาสตร์กรีกเลยนะ ดังนั้นวิวต้องขอเล่าย้อนไปก่อนว่าสงครามครั้งนี้มันอะไรยังไงกันแน่ เรื่องของเรื่องก็คืออย่างที่วิวบอกนะคะว่าชาวกรีกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันใช่ไหมแต่ละคนเขาก็ตั้งเมืองของเขาอะไรของเขาเป็นนครรัฐไป ซึ่งมันมีชาวกรีกจำนวนนึงเนี่ยตั้งพื้นที่ของตัวเองเนี่ยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลไอโอเนียนแล้วก็แถวแถวเอเชียไมเนอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนกลุ่มเนี้ยเขารู้สึกว่าเอ้ยเขามีความอะไรบางอย่างร่วมกันเขามีวัฒนธรรมร่วมกันเขาแค่อยู่คนละเมืองกันนะ ดังนั้นเขาก็เลยมีการแบบรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกัน แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นสันนิบาตชื่อว่าสันนิบาตไอโอเนียนค่ะ ทีนี้ประเด็นก็คือเลยจากไอโอเนียนไปนิดนึงมันมีอีกกลุ่มอิทธิพลหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะคะ นั่นก็คือเปอร์เซียค่ะ ซึ่งเปอร์เซียเนี่ยกำลังแผ่อิทธิพลเต็มที่ใช่ไหมเหมือนกับที่เราเล่าไปหลายๆคลิปเราจะเห็นว่าจักรวรรดิเปอร์เซียคือจักรวรรดิที่แผ่ขยายแผ่ขยายและแผ่ขยายแน่นอนว่าเขาก็ต้องเข้ามายึดพื้นที่บริเวณของไอสันนิบาตไอโอเนียนเนี่ยซึ่งทำให้เหล่าสมาชิกของสันนิบาตไอโอเนียนรู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่าทำไมฉันต้องยอมเปอร์เซียด้วยทำไมฉันต้องแบบส่งบรรณาการด้วยและทำให้วิวสงสัยว่าฉันจะถือไอ้สองอย่างนี้อีกนานไหมมันเล่าไม่สนุกเลยมือมันโบกไม่ได้ขออนุญาตวางก่อนแล้วกันอ่ะกลับมาเข้าเรื่องต่อประเด็นก็คือพวกสันนิบาตไอโอเนียนเนี่ยมันไม่ใช่คนกลุ่มใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะดังนั้นตอนที่ลุกฮือขึ้นมาเป็นกบฏเรียกว่ากบฏไอโอเนียนเนี่ยนะคะที่ต้องการจะต่อต้านเปอร์เซียเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า power ของฉันไม่พอฉันควรจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนที่มีวัฒนธรรมใกล้กว่าฉันและดูเป็นกลุ่มก้อนเดียวกับฉันมากกว่าเพื่อมาสู้กับเปอร์เซียใครน่ามีอิทธิพลกว่าเขาก็มองไปที่นครรัฐหลายของกรีกไงว่าใครมีอำนาจตอนแรกเขาก็ไปขอสปาร์ตาก่อนแล้วประมาณว่าสปาร์ตาสปาร์ตาฉันโดนเปอร์เซียรังแกช่วยฉันหน่อยนะคะแต่ว่าสปาร์ตาเนี่ยไม่เอาด้วยค่ะดังนั้นพวกไอโอเนียนเนี่ยนะคะก็เลยไปขอแก๊งนึงซึ่งเป็นนครรัฐใหญ่มากในกรีกเหมือนกันค่ะนั่นก็คือนครรัฐเอเธนนะคะซึ่งเอเธนฟังแบบนั้นปุ๊บก็แบบโอ๊ยหนึ่งเลยคือฉันก็ไม่ได้กระจอกนะฉันก็ใหญ่ฉันก็มีการทหารที่แบบเกรียงไกรเหมือนกันสองฉันน่ะก็ไม่ได้อยากให้เปอร์เซียมันแผ่อำนาจมาใกล้ฉันขนาดนั้นฉันต้องช่วยมันแล้วแหละเพราะว่ามันเป็น buffer อยู่มันเป็นกันชนอยู่นะและ3นะคะเอเธนเนี่ยมีความหมั่นไส้เปอร์เซียอยู่เพราะว่าเอเธนเคยไปขอความช่วยเหลือจากเปอร์เซียตอนที่แบบมันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรในเอเธนนะประมาณว่ามันมีทรราชขึ้นมาเขาต้องการจะโค่นล้มผู้นำทรราชแต่ฝั่งเปอร์เซียเนี่ยดันไปเสนอบอกว่าก็เอาคนเดิมนั่นแหละขึ้นมาไปสนับสนุนอะไรทำให้เอเธนเนี่ยไม่พอใจเปอร์เซียอยู่แล้วนะคะซึ่งพอเอเธนเข้าไปช่วยเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดเป็นแบบกบฏวุ่นวายไปหมดในพื้นที่ที่เปอร์เซียเนี่ยยึดไปค่ะเปอร์เซียใช้เวลาปราบกบฏไอโอเนียนเนี่ยนะคะอยู่นานมากๆประมาณ6เดือนด้วยกันค่ะจนปราบได้ก็อ่ะจบตรงนั้นไปแต่ถึงไอโอเนียนจะแพ้ไปแล้วอะไรไปแล้วนะเปอร์เซียไม่จบเปอร์เซียรู้สึกว่าเฮ้ยเอเธนแกมายุ่งอะไรด้วยนี่มันเป็นแบบว่าเรื่องภายในของฉันมีคนก่อกบฏในพื้นที่ของฉันฉันก็ปราบแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยฉันต้องการจะสั่งสอนแกดังนั้นเปอร์เซียก็เลยยกกองทัพใหญ่เนี่ยมาเพื่อจะมาสู้กับเอเธนนะคะซึ่งในเวลานั้นเอเธนไม่ได้พร้อมจะสู้เลยจ้าเอเธนก็คือกำลังพลไม่พออะไรไม่พออยู่ดังนั้นเอเธนนะคะก็เลยหันไปหาแบบ love hate relationship ของตัวเองแถวนั้นค่ะนั่นก็คือสปาร์ตานั่นเองประมาณว่าสปาร์ตาครับสปาร์ตารบเก่งใช่ไหมสปาร์ตาช่วยเอเธนด้วยเอเธนไม่ไหวแล้วเอเธนจะแบบโดนเปอร์เซียตีแตกแล้วนะคะแต่ประเด็นก็คือรอบนั้นน่ะสปาร์ตามาช่วยไม่ได้เพราะว่าสปาร์ตาเขาก็มีศาสนาอะไรของเขาช่วงนั้นมันเป็นวันแบบบูชาพระเจ้าอะไรอย่างนี้ของเขาอยู่อ่ะซึ่งเขาจะไม่ออกรบดังนั้นสปาร์ตาก็มาช่วยไม่ได้เอเธนก็เลยแพ้เปอร์เซียนะคะถือเป็นการจบสงคราม Greco-Persian War ครั้งที่ 1 ฟังดูก็เหมือนเรื่องจบแล้วอ้าวไม่เห็นเกี่ยวข้องอะไรกับสปาร์ตากับอะไรที่วิวเล่ามาเลยต้องบอกว่ามันไม่จบค่ะเพราะว่าถึงสงครามครั้งที่ 1 จะจบไปแล้วเอเธนจะแพ้ไปแล้วแต่ฝั่งเปอร์เซียยังไม่จบนะคะฝั่งเปอร์เซียยังรู้สึกแค้นอยู่ยังรู้สึกว่าไอ้พวกกรีกพวกนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แกนี่มันช่างเป็นหอกข้างแคร่ชอบมาแทงข้างหลังฉันเหลือเกินดังนั้นเปอร์เซียก็รู้สึกว่าฉันต้องจัดการไอ้พวกนครรัฐกรีกพวกนี้ไม่ใช่แค่1ไม่ใช่แค่2แต่ว่าทั้งหมดฉันจะกวาดให้หมดเลยซึ่งเปอร์เซียเนี่ยก็ใช้วิธีการส่งทูตนะคะไปตามนครรัฐกรีกต่างๆแล้วก็บอกว่าอ่ะฉันมาเจรจาเธอจะยอมส่งบรรณาการเป็นน้ำและดินให้ฉันไหม ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ไงคือประมาณว่าถ้าใครยอมส่งให้ก็ถือว่าอยู่ภายใต้อำนาจของเปอร์เซียก็ถือว่าจบก็ไม่ได้มีสงครามไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ยอมอันนี้มันก็เป็นข้ออ้างและที่ทำให้เปอร์เซียสามารถหาเรื่องรบกันได้เต็มที่ซึ่งถ้าใครจำกันได้จากฉาก300ไอฉากที่ใกล้ๆกับตอนที่ถีบตกหน้าผานั่นแหละค่ะนั่นก็คือตอนที่ทูตจากเปอร์เซียเนี่ยนะคะเดินทางเข้ามาที่สปาร์ตามาเหมือนกันมาขอบอกว่าเฮ้ยแกต้องส่งบรรณาการให้ฉันอะไรให้ฉันนะแล้วมันก็คือตอนที่ Leonidas ที่เป็นพระเอกของเรื่องอะบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้พวกแกเข้ามาในเมืองของฉันมาข่มขู่ชาวเมืองมาดูถูกเมียฉันแล้วก็ถีบไอเนี่ยตกหน้าผาไปตอนนั้นนี่แหละค่ะก็คือในประวัติศาสตร์เราไม่รู้ว่าเขาถีบกันแบบนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าพูดจาเท่ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่สิ่งที่เรารู้คือสปาร์ตาเนี่ยไม่ยอมนะคะซึ่งแน่นอนว่านครรัฐอื่นๆของกรีกเนี่ยก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะคะดังนั้นแต่ละเมืองก็รู้สึกเลยว่าเอาแล้วฉันปฏิเสธเปอร์เซียไปเดี๋ยวเปอร์เซียมันจะต้องกลับมาแน่ๆเขาก็เลยมาคุยกันมาตกลงกันเพื่อว่าอ่ะตอนนี้รวมกันเราอยู่เราอย่าเพิ่งทะเลาะกันเองเลยเราต้องจัดการในเปอร์เซียก่อนเขาก็เลยจับมือประชุมรวมตัวกันนะคะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าพันธมิตรเฮเลนิกค่ะซึ่งไอ้พันธมิตรเฮเลนิกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เดี๋ยวจะไปสู้กับเปอร์เซียต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะพันธมิตรเฮเลนิกเนี่ยไม่ได้มีนครรัฐกรีกทุกรัฐอยู่ในนั้นนะเพราะว่าบางนครรัฐก็รู้สึกว่าสู้ไปก็เท่านั้นสู้ไปก็แพ้เปอร์เซียได้เปรียบขนาดนี้ฉันเข้ากับเปอร์เซียดีกว่าแล้วก็มาสู้กับฝั่งกรีกเองก็มีเหมือนกันนะและในสงครามครั้งนี้นี่แหละค่ะจะเป็นครั้งที่สปาร์ตาเนี่ยมีบทเด่นแล้วก็เป็นบทเดียวกับเหตุการณ์ในเรื่อง300ที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะถ้าสมมติว่าไปดูจากในหนังเนี่ยนะคะเราจะเห็นฉากที่ Leonidas เนี่ยคุยกับลูกน้องอยู่แล้วอยู่ดีพื้นมันก็สั่นแบบปัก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 เหมือนกับแผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วในเรื่องคือเขาจะสื่อให้เห็นว่านี่นะฝั่งสปาร์ตานี่มีแค่300คนในขณะที่ฝั่งเปอร์เซียเนี่ยมาเป็นล้านเลยทีนี้ถามว่าจริงหรือเปล่าที่มันมาเยอะกันขนาดนั้นก็ต้องไปดูในบันทึกประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ฝั่งกรีกเนี่ยกรีกเขาบันทึกเอาไว้เลยนะคะบอกว่ากษัตริย์เซอร์ซิสที่1แห่งเปอร์เซียเนี่ยคือระดมคนมาทั้งทุกอาณานิคมของเปอร์เซียเลยค่ะมาเป็นล้านนะคะแล้วก็เอาเรือมาเป็นหมื่นลำเลยก็คือมาเยอะจริงค่ะแต่อันนี้คือบันทึกจากฝั่งกรีกนะคะถ้าเราข้ามไปดูบันทึกฝั่งเปอร์เซียที่พูดถึงตัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเราไม่ได้มาอะไรเยอะขนาดนั้นนะเรามาประมาณ 900,000 คนแล้วก็เอาเรือมาประมาณ 4,000 ลำเท่านั้นเองซึ่งอันเนี้ยมันก็สะท้อนแหละว่าฝั่งเปอร์เซียก็บอกว่าฉันไม่ได้มาเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกเธอนะอ่อนเองในขณะที่ฝั่งกรีกก็บอกว่าโอ๊ยฉันแพ้เพราะว่าเธอมาเยอะนะคะแต่ถ้าเอาจากที่นักประวัติศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามจะดูจากหลักฐานอะไรต่างๆเขาบอกว่าจำนวนทั้งคู่น่าจะเยอะเวอร์ไปทั้งคู่เลยจริงๆแล้วการศึกครั้งนี้เปอร์เซียน่าจะส่งคนมาประมาณสัก 3-4 แสนคนแล้วเรือที่มาเนี่ยก็น่าจะมาแบบพันกว่าลำเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือฝั่งเปอร์เซียใช่ปะแล้วฝั่งสปาร์ตาฝั่งกรีกล่ะคนน้อยขนาดนั้นจริงหรือเปล่ามีแค่300คนจริงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะไอ้300คนน่ะใช่แต่ว่าใช่แค่ในกลุ่มสปาร์ตานะคือสปาร์ตามี300แต่ถ้าไปรวมกับกองทัพอื่นๆของพวกชาวกรีกทั้งหลายที่เขารวมตัวกันมาช่วยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่300มันมีเยอะกว่านั้นซึ่งก็ไม่ได้เยอะอยู่ดีเพราะว่าเขาบอกว่ามีสักประมาณ 5,000 คนเท่านั้นนะคะอันนี้คือบันทึกในประวัติศาสตร์เนอะแต่ว่าถ้าถามนักประวัติศาสตร์ปัจจุบันเขาก็สันนิษฐานว่าทั้งหมดของกองทัพกรีกเนี่ยน่าจะมีสัก 7,000 คนได้ซึ่ง 7,000 คนนี้คือรวมกันมาจากหลายๆเมืองแล้วนะรวมสปาร์ตารวมเอเธนรวมนู่นรวมนี่รวมกันมาได้แค่ 7,000 เท่านั้นในขณะที่ฝั่งเปอร์เซียเอาที่ประเมินต่ำสุดก็ 3-4 แสนนะคน 7,000 จะไปสู้กับ 3-4 แสนได้ยังไงใช่ไหมคะดังนั้นมันก็เลยนำมาสู่กลยุทธ์ที่เราเห็นกันในหนังนั่นแหละเพราะว่า Leonidas เนี่ยเขาก็เลยต้องเลือกสมรภูมิที่เขาได้เปรียบนะคะโดยการเอาคนของเขาเนี่ยไปกระจุกกันอยู่ที่ช่องแคบที่ในหนังเรียกว่า Hot Gate ใช่ไหมคะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้กลยุทธ์เนี้ยมีจริงๆในประวัติศาสตร์นะเพราะว่าพวกกรีกพวกอะไรเขาก็ไปกระจุกกันอยู่ที่ช่องเขาจริงๆเพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวไงที่จะเอาคนน้อยขนาดนี้ไปกันคนปริมาณมากๆๆๆของเปอร์เซียก็คือต้องบังคับให้เขาเดินเข้ามาในพื้นที่แคบๆนะคะแต่ตรงนั้นน่ะมันไม่ได้เรียกว่า Hot Gate เพราะว่า Hot Gate เป็นภาษาอังกฤษตรงนั้นน่ะเขาจะเรียกว่าช่องเขาเทอร์โมไพลีแล้วเขาก็ไปรบกันอยู่ตรงนั้นจริงๆบู๊กันหนักเลยจริงๆคือเรื่องราวตามประวัติศาสตร์เนี่ยนะในระหว่างที่เปอร์เซียเขากำลังยกทัพมาแน่นอนว่าฝั่งกรีกก็ต้องรู้ตัวแล้วใช่ปะเขาก็เริ่มตกลงกันแล้วว่าเราจะไปวางกองทัพตรงไหนทัพเรือตรงไหนทัพบกตรงไหนต้านยังไงดีแล้วพอตอนที่กองทัพเปอร์เซียมาจริงๆอ่ะฝั่งกรีกที่รออยู่ก็คือสู้กันนัวมากนะคะแต่ว่าสู้ไปสู้ไปคนมันน้อยกว่ามันก็สู้ไม่ได้ไงมันก็แบบเริ่มมีคนล้มตายล้มตายไปเรื่อยๆสุดท้ายฝั่งกรีกก็เลยไปกระจุกกันอยู่ไอ้ตรงช่องเขานั่นแหละเพื่อที่ว่าจะยันไว้จะอุดเอาไว้เพื่อไม่ให้เปอร์เซียเนี่ยถล่มเข้ามาได้นะคะซึ่งถ้าเราดูจากในหนังอะเราจะเห็นว่ามันมีคนที่แบบท่าทางแปลกๆแบบหลังค่อมอะไรที่เคยมาสมัครเป็นทหารแล้ว Leonidas เนี่ยไม่ให้เป็นทหารใช่ปะแล้วก็แค้นแล้วก็ไปแก้แค้นอะไรอันนี้เรื่องจริงในประวัติศาสตร์นะคะคือมันมีคนจากฝั่งกรีกเนี่ยเหมือนแบบทรยศประมาณว่าเฮ้ยฉันสู้ไปฉันก็ไม่ชนะหรอกฉันไปเข้ากับเปอร์เซียดีกว่าก็เลยไปบอกเปอร์เซียนะคะบอกว่าโอ๊ยแกจะเข้าช่องแคบตรงนี้ทำไมนี่มันมีทางอ้อมไปข้างหลังตรงนี้อ้อมไปตรงนั้นไปทางฝั่งเปอร์เซียก็เลยส่งคนเนี่ยอ้อมไปข้างหลังนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากเดิมที่ฝั่งกรีกเนี่ยได้เปรียบอยู่ตรงช่องเขานั้นแล้วก็อุดเปอร์เซียเอาไว้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าโดนขังอยู่ในช่องเขานั้นโดยที่มีฝั่งเปอร์เซียเนี่ยตีขนาบสองข้างค่ะสุดท้ายพวกทหารของกรีกก็เลยตายกันหมดนะคะรวมถึง Leonidas ที่ก็คือกษัตริย์ของสปาร์ตาตอนนั้นก็ตายอยู่ในช่องเขาตอนนั้นด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วกลยุทธ์ของฝั่งกรีกฝั่งสปาร์ตาเอเธนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดที่ทำได้แล้วด้วยคนจำนวนน้อยขนาดนั้นนะคะถ้าสมมติว่าไม่ได้มีคนมาทรยศเนี่ยก็อาจจะยันได้อยู่แบบอีกนานกว่านั้นเยอะเลยทีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องมันก็เกิดไปแล้วแล้วฝั่งกรีกที่เป็นทัพบกเนี่ยก็ตายไปหมดแล้วดังนั้นเรามาดูดีกว่าว่าแล้วเรื่องนี้มันจบยังไงกันแน่ก็คือฝั่งกองทัพบกเนี่ยเขารบกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่อย่างที่วิวบอกว่ามันมีกองทัพเรือด้วยจริงๆแล้วกองทัพกรีกเนี่ยเขาก็แบ่งทัพเรือไปยันกับทัพเรือของเปอร์เซียอยู่ตรงนั้นเหมือนกันทีเนี้ยพอเขาได้ข่าวว่าทัพบกแตกแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอาแล้วเปอร์เซียต้องรีบเข้ามาที่กรุงเอเธนแน่ๆดังนั้นเขาก็เลยรีบถอนทหารกลับนะคะเพื่อที่ว่าจะได้กลับมาจัดการที่เอเธนดักรอไว้ก่อนค่ะส่วนฝั่งเปอร์เซียเนี่ยพอเอาชนะที่ช่องเขาตรงนั้นได้เนี่ยนะคะก็ตามที่กองทัพบกของฝั่งกรีกเล็งไว้เลยว่าเขาต้องไปเอเธนแต่ว่าเขาไม่ได้เดินทางแบบปุ๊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 บมาเอเธนเลยค่ะระหว่างทางเนี่ยนะเขาก็เดินทางแล้วก็ปล้นอะไรไปตามทางไปเรื่อยปล้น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 จนกระทั่งมาถึงเอเธนปรากฏว่าเฮ้ยเอเธนกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วอะเพราะว่ากองทัพเรือที่เขาถอนทัพกลับมาเขารีบมากวาดต้อนคนเอเธนทั้งหมดนะคะหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วค่ะแล้วถามว่าฝั่งเปอร์เซียทำยังไงเปอร์เซียบอกว่าอ๋อเธอหนีไปได้แต่คนนี่เมืองเธอไปไม่ได้งั้นฉันเผา ก็คือเผาเมืองทิ้งให้ราบเป็นหน้ากลองไปเลยนะคะ ประมาณว่าฉันแค้นแกหลังจากนี้นะฉันจะไม่มีวันให้กรุงเอเธนกลับมายิ่งใหญ่เกรียงไกรเหมือนเดิมได้อีกต่อไป แล้วประเด็นก็คือเปอร์เซียเนี่ยเขาก็เดินทางต่อนะคะ ตั้งใจจะไปตีนครรัฐอื่นของกรีกต่อค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะประมาทหรืออะไรสักอย่างเพราะเขาชนะไปแล้วอะดังนั้นพวกกองทัพเอเธนที่แบบหนีไปที่อื่นอะเขาก็ตีตลบหลังกลับมาทำให้เปอร์เซียเนี่ยก็เหมือนแพ้ไปบ้างอะไรบ้างอะนะสุดท้ายเหมือนเปอร์เซียก็เลยต้องยกทัพกลับนะคะทำให้ฝั่งเอเธนฝั่งกรีกเนี่ยมีเวลาไปฟื้นฟูบ้านเมืองของตัวเองอะไรของตัวเองด้วยค่ะ ประเด็นก็คือหลังจากนั้นนะถามว่าเปอร์เซียเขายอมไหมเขาก็ไม่ได้ยอมนะเขาก็ยังมาโจมตีฝั่งกรีกเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าฝั่งกรีกเนี่ยมันมีสิ่งที่เปลี่ยนไปคือมันมีคนเริ่มเห็นแล้วว่าอุ๊ยกรีกก็สู้กับเปอร์เซียได้นะ ดังนั้นหลายๆนครรัฐที่เคยไปยอมเปอร์เซียก่อนหน้านี้ก็หันมาสวามิภักดิ์กับกรีกหันมาช่วยกรีกรบกับเปอร์เซียนะคะ แล้วยังไม่พอค่ะเดิมเนี่ยเอเธนถือว่าเป็นผู้นำทัพใหญ่ใช่ไหมเพราะว่าถือว่าเป็นนครรัฐใหญ่ประเด็นคือรอบนี้เอเธนเนี่ยเสียหายหนักนะคะ แล้วเขาก็รู้ตัวด้วยค่ะว่าเขาอะไม่ได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหมือนเดิมแล้วแล้วจริงๆเขาอะไม่ได้รบเก่งที่สุดคนที่รบเก่งที่สุดคือสปาร์ตาต่างหากดังนั้นรอบนี้พอมีเรื่องขึ้นมาอีกเขาก็เลยบอกว่าให้สปาร์ตานำทัพไปเลยจ้ะอยากจะจัดกลยุทธ์อะไรจัดมาเดี๋ยวเอเธนทำตามเองเดี๋ยวกรีกอื่นๆทำตามเองนะคะ สุดท้ายด้วยกลยุทธ์ใหม่นี้ และด้วยความแข็งแกร่งของสปาร์ตาสปาร์ตาก็เลยสามารถนำทัพทั้งหมดนะคะทำให้กรีกสามารถเอาชนะเปอร์เซียไปได้ในที่สุดถือเป็นการจบสงครามกรีกเปอร์เซียในครั้งนั้นไปด้วยชัยชนะของฝั่งกรีกนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าถึงเปอร์เซียกับกรีกเนี่ยจะจบสงครามกันไปรอบนั้นแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ญาติดีกันมาแบบตลอดรอดฝั่งนะเพราะว่าผ่านไปประมาณ100 ปีเดี๋ยวฝั่งกรีกก็จะมีแบบพระเจ้าอเล็กซานเดอร์แห่งมาซิโดเนีย หรือว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชขึ้นมาใช่ไหมแล้วพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็จะแผ่ขยายอำนาจไปลุกลานเปอร์เซียอะไรไปทะเลาะกันอีกนะคะ ก่อนที่จะลามไปลุกลามอียิปต์เอเชียไมเนอร์อะไรต่างๆ ก็คือเรียกได้ว่าความสงบก็อยู่ได้ประมาณ100 ปีแล้วค่ะ ส่วนใครอยากฟังเรื่องพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชดูอาจจะยังไม่เคยได้เล่าตรงๆ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เขาตีกับเปอร์เซียเนี่ยเคยเล่าไปแล้วในเรื่องกลิ่นปากที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็สามารถย้อนไปฟังกันได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคลิปวิดีโอวันนี้ก็น่าจะตอบคำถามหลายๆคนแล้วแหละว่าสรุปสปาร์ตาเนี่ยไอตอน 300เนี่ยเขารบกับใครแล้วมี 300 คนจริงไหมแล้วรบเก่งจริงหรือเปล่านะคะก็นี่แหละค่ะน่าจะครบทุกประเด็นแล้วนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเนี่ยทุกคนเป็นไงพอวางอาวุธวางโล่ปุ๊บนะคะเล่าสนุกเลยเพราะว่ามือสามารถกวัดแกว่งได้เต็มที่ซึ่งบางทีก็สงสัยว่ารำหรือเปล่าทำไมต้องทำท่าอะไรอย่างนี้ด้วยบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรขนาดนั้นคือเคยมีคนถามว่าถ้าเอาเชือกมัดมือไว้วิวจะเล่าเรื่องได้หรือเปล่าก็คิดว่าได้แต่คงไม่สนุก <laughs> เป็นปัจจัยสำคัญนะคะการโบกไม้โบกมือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเล่าเรื่องสนุกขึ้นค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ